สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มีเนื้อหาสาระดีๆมาเล่าสู่ฟังค่ะ เป็นประกาศของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรื่องกำหนดมาตรฐานสินค้าเกษตร เกี่ยวกับแนวทางการปฏิบัติในการใช้มาตรฐานสินค้าเกษตร การปฏิบัติทางการเพาะเลี้ยงสัตว์ที่ดีสำหรับคอกสุนัข ซึ่งได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วตั้งแต่วันที่ 15 มกราคม พุทธศักราช 2563 นั่นเองนะคะ เป็นกฎหมายลูกที่ออกตามพระราชบัญญัติมาตรฐานสินค้าเกษตร พุทธศักราช 2551 นั่นเอง โดยมกอช หรือคณะกรรมการมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติเนี่ยได้กำหนดเลขที่ของการปฏิบัติทางการเพาะเลี้ยงสัตว์ที่ดีสำหรับคอกสุนัขก็คือ มกส 6411 วงเล็บ G 2562 เป็นมาตรฐานทั่วไปนะคะ ก็ขออธิบายตรงนี้ก่อน มาตรฐานปัจจุบันก็คือจะมีมาตรฐานทั่วไปกับมาตรฐานบังคับแล้ว แต่การปฏิบัติทางการเพาะเลี้ยงสัตว์ที่ดีสำหรับคอกสุนัขนี่จะเป็นมาตรฐานทั่วไปก็คือเป็นความสมัครใจ จะทำหรือไม่ทำก็ได้ แต่ถ้ามาตรฐานบังคับก็คือเมื่อคุณเลี้ยงสัตว์ถึงจำนวนหนึ่งเขาบังคับให้คุณขอมาตรฐาน ถ้าคุณไม่ขอคุณจะต้องผิดกฎหมายทันทีนะคะ ก็จะมีผิดกฎหมายก็อาจจะมีทางโทษทางอาญาไปด้วยนะคะ อาจจะมีทั้งจำทั้งปรับอะไรประมาณนั้น ซึ่งถ้าบอกว่าก็จะเปลี่ยนให้เข้าใจกันง่ายๆกับผู้ฟังก็คือภาษาทางวิชาการเนี่ยก็จะใช้เป็นการปฏิบัติทางการเพาะเลี้ยงสัตว์ที่ดีสำหรับคอกสุนัข แต่มันก็คือการยกระดับคอกหรือฟาร์มสุนัขที่เราเลี้ยงเนี่ยให้ได้มาตรฐานนั่นเอง ก็จะเรียกว่ามาตรฐานฟาร์มสุนัขเลยนะคะ จะได้ง่ายดี โดยขอบข่ายของการขอรับรองอันดับแรกเลยก็คือจะต้องเป็นคอกสุนัขที่เลี้ยงเพื่อการค้าก็คือเชิงพาณิชย์เพื่อค้าขายนะคะ และก็จะต้องมีการจัดการตั้งแต่คอกสุนัข ระบบการจัดการในฟาร์ม บุคลากรที่เกี่ยวข้อง การเลี้ยงการเพาะพันธุ์ สุขภาพสุนัข การจดบันทึกข้อมูล สิ่งแวดล้อมรวมทั้งการเคลื่อนย้าย ด้วยเลยนะคะ และก็มีนิยามอยู่ 4 นิยามนะคะที่ เกี่ยวกับการยกระดับให้เป็นมาตรฐานฟาร์มสุนัขเนี่ย ในที่นี้สุนัข dog จะหมายถึง สุนัขนั่นแหละค่ะ <laughs> ก็คือหมาน้อย หมาน้อยไม่ธรรมดานะคะ ถ้าหมาน้อยธรรมดานี่คือ สุกรใช่ไหมคะ แล้วสุนัขเนี่ย ก็คือเขาก็จะนิยามไว้ว่าเป็นสัตว์ที่มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Canis familiaris นะคะ นิยามตัวที่2ก็คือคอกสุนัข ในกฎหมายฉบับเนี้ย จะใช้ หรือหลักเกณฑ์ฉบับเนี้ยจะใช้คำว่าคอกสุนัขนะคะ จะไม่ใช้คำว่าฟาร์มสุนัข เขามีเหตุผลก็คือ เขาทับศัพท์มาจากคำว่า kennel คอกสุนัข และ บุคคล ที่เลี้ยงสุนัข ส่วนมากนะคะ จะใช้คำว่าคอกสุนัข จะไม่ใช้คำว่าฟาร์มสุนัขนะคะ ก็เลย ในตัว ข้อกำหนดเนี่ยก็เลยใช้คำว่าคอกสุนัข คือนิยามไว้แล้วให้ใช้คำว่าคอกสุนัข ซึ่งคอกสุนัขนี่ก็จะหมายถึงที่เลี้ยงหรือเพาะ พันธุ์สัตว์ ซึ่งครอบคลุมไปทั้ง ถึงโรงเรือน สถานที่เก็บอาหารสัตว์ สถานที่เก็บอุปกรณ์และสารเคมี นิยามศัพท์ที่3นะคะ ก็จะเป็นโรงเรือนสุนัข ก็คือ dog house นั่นเอง dog house นี่ก็คืออาคารหรือสิ่งปลูกสร้างสำหรับที่ใช้เลี้ยง หรือเพาะพันธุ์นั่นเองนะคะ นิยามตัวสุดท้ายกรง ก็คือที่ที่ให้สุนัขอาศัยอยู่นั่นเอง ก็จะเรียกว่ากรงนะคะ แล้วลักษณะของคอกสุนัข ต้องมีอะไรบ้างในหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้อง ก็คืออันดับแรกเลยนะคะ ก่อนที่ เราจะ ขอรับรอง มาตรฐานฟาร์มของสุนัขเนี่ย ก็คือต้องมี กรงหรือที่ตั้ง ที่ตั้งที่ชัดเจนนะคะ ก็คือที่ตั้งที่ชัดเจนก็คือต้องบอกได้ว่าอยู่บ้านเลขที่ คือคอกเนี่ยตั้งอยู่ที่เท่าไหร่ หมู่ที่เท่าไหร่ ตำบลอะไร อำเภออะไร จังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ในเขต องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไหนนั่นเอง ก็คือ เราจำเป็นจะต้อง ได้รับการยินยอมจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก่อนนะคะ จากหน่วยงานราชการส่วนท้องถิ่นที่เราตั้ง คอกสุนัขนี้อยู่นะคะ โดยเราต้องมีหลักฐาน ว่าเขายินยอมแล้ว หลักฐานที่เราใช้ก็อาจจะอย่างเช่น ใบอนุญาตประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพอพ2ก็ได้นะคะใช้คำว่าก็ได้ ถ้าไม่มีอพ2ก็จะบอกก่อนทำไมถึงบอกว่าถ้าไม่มีอพ2เพราะว่าบางแห่งเนี่ย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขาไม่ได้ประกาศว่า กิจการชนิดนั้นเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ก็เลยอาจจะไม่มีใบอพ2ใบอพ2ก็คือใบอนุญาตประกอบกิจการที่เป็นอันตรายสุขภาพใบนี้อาจจะไม่มี ก็อาจจะสามารถขอหนังสือรับรองจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มาว่ามีการก่อสร้างคอกหรือมีคอกสุนัขตั้งอยู่บ้านเลขที่นี้หมู่นี้ตำบลนี้อำเภอนี้จังหวัดนี้จริง และ หรือจะใช้ใบเสียภาษีของอปท.แนบมาประกอบคำขอก็ได้นะคะ ต่อไปก็คือก็ต้องดูที่สถานที่ตั้งด้วยว่ามีความเหมาะสมไหมก่อนที่จะมาขอรับรองมาตรฐานนะคะ มีความเหมาะสมไหม มีความเสี่ยงต่อสุขภาพของสุนัขไหม ถ้ามีความเสี่ยงมีมาตรการในการลดความเสี่ยงหรือเลี่ยงความเสี่ยงอย่างไง เพื่อไม่ให้มีความเสี่ยงทั้งด้านทางกายภาพ ทาง เคมีแม้กระทั่งทางชีวภาพรวมไปถึงโรคระบาดต่างๆนะคะไม่ให้อยู่ในรัศมีของโรคระบาดสัตว์ชนิดนั้น แล้วก็ต้องมีขนาดที่เพียงพอเหมาะสมนะคะไม่ให้สุนัขได้รับผลกระทบ อาจจะ ไม่ให้เขาอยู่จนแออัดเกินไป มีน้ำมีอาหารให้เขากินอย่างเหมาะสมนะคะ ลักษณะคอกก็ต้องแข็งแรง ทนทานทำความสะอาดง่าย ไม่อับทึบเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรค ต้องมี ที่นอนที่ แห้งสะอาดเหมาะสมต่อจำนวนของสุนัขที่เลี้ยงไว้นะคะ แล้วก็ ระยะห่างระหว่างหัวสุนัขกับเพดานกรงต้องไม่น้อยกว่า12เซนติเมตรนะคะ ส่วน กรงของสุนัขแต่ละกรงก็อาจจะมี ขนาดไม่เท่ากัน คือสุนัขบางพันธุ์ก็เป็นตัวเล็กบางพันธุ์ก็เป็นตัวโต ก็ต้องให้คณะกรรมการผู้ตรวจประเมินใช้ดุลพินิจ ดูว่ามีความเหมาะสมไหมกับที่อยู่อาศัยของ สุนัขนะคะกับกรงเขาไม่แออัดเขาอยู่ได้สบายหรือเปล่า รวมทั้งเราในข้อก่อนที่จะมาขอต้องมีคู่มือการจัดการสุนัขนะคะ ก็คือคู่มือการจัดการสุนัขเนี่ยแนะนำว่าให้เขียนสิ่งที่เราทำในสิ่งที่เราเขียน และก็คู่มือนี้ก็คือทางคณะกรรมการผู้ตรวจประเมินก็คือจะอนุโลม ให้สามารถมีการแก้ไขได้ เพราะว่าเมื่อเรามีการพัฒนา ในการใช้งานในคอกเราว่าเราทำแบบนี้แล้วมันดีขึ้น สุนัขมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สุขสบายขึ้น เขาอารมณ์ดีขึ้น ร่างกายแข็งแรงขึ้น เราก็ เขียนไปว่าเราทำอะไรบ้างนะคะ สมมุติ ก็อาจจะมีในหัวข้อหลักๆ ก็คืออาจจะมีการเตรียมโรงเรือน ก็คือการเตรียมคอกเตรียมกรงที่ให้สุนัขอยู่นี่แหละค่ะ แล้วก็การจัดการการเลี้ยง หัวข้อการเพาะพันธุ์ หัวข้อการจัดการด้านน้ำและอาหาร แล้วก็หัวข้อการทำความสะอาด แล้วก็การจัดการด้านสุขภาพ ก็สุขภาพนี่ก็ต้องเขียนละเอียดหน่อยนะคะ ว่าทำวัคซีนวันไหนให้ยาอะไรบ้าง ตรวจโรครักษาโรค การดูแลสุนัขป่วยหรือการ จัดการกับสุนัขที่ตายมีการทำลายซากยังไง ฝังกลบบริเวณไหน ดำเนินการวิธีไหนมีการโรยปูนขาวหรือขุดหลุมลึกกี่เซนก็ต้องบันทึกไว้นะคะ ซึ่งต้องได้รับคำแนะนำ จากสัตวแพทย์ก่อนนะคะ แล้วก็ต้องมีการควบคุมสัตว์พาหะ มี สัตว์พาหะนี่ก็อย่างเช่นอาจจะมีกรงดักหนูอะไรเงี้ยนะคะ ใน บริเวณที่เราเก็บอาหาร แล้วก็ต้องมีในบันทึกก็ยังต้องมีการจัดการด้านสุขาภิบาลและสิ่งแวดล้อม การบันทึกเกี่ยวกับการจัดการด้านสวัสดิภาพสัตว์ไว้นะคะ นี่คือ ทั้งหมดก็จะมีอยู่ 9 หัวข้อนี่แหละค่ะ ที่ควรจะมีในคู่มือนะคะ สำหรับ การจัดการ อาหารและน้ำก็ต้องมีน้ำดื่มให้กิน น้ำให้เขากินอย่างเพียงพอนะคะ มีอาหาร ให้เขากินเพียงพอก็คือ 3 มื้อ ส่วนน้ำเนี่ยก็คือไม่จำเป็นต้องเอาไปตรวจวิเคราะห์ คุณภาพน้ำ เหมือนมาตรฐานฟาร์มประเภทอื่นที่ไปตรวจวิเคราะห์คุณภาพน้ำ ใช้เพื่อการบริโภคอะค่ะ ก็คือสำหรับสุนัขเนี่ยไม่จำเป็น ก็คือเพราะว่า ตอนนี้ ให้ใช้ ดุลพินิจก็คือดูว่าน้ำเนี่ยของคณะกรรมการผู้ตรวจประเมินนะคะ เพราะว่าสุนัขเนี่ยเขา ทานน้ำประปาก็ได้ เขาทานน้ำที่น้ำ ของ คนเราอ่ะ ของเหมือนที่เรากินเนี่ยเขาก็ทานได้อย่างเงี้ยค่ะณเวลานี้ใช้หลักเกณฑ์นี้ได้ สำหรับการจัดการอาหารถ้ามีอาหารเยอะใช่ไหมคะ ก็ต้องมีห้องอาหาร แต่ว่า ห้องอาหารสุนัขเนี่ยไม่ต้องมีนักร้องนะคะ ก็มีห้องอาหาร ห้องอาหารก็คือต้องมีพาเลทไม้นะคะ ถ้าเป็นอาหารถุงที่เอามาสต็อกไว้เยอะๆเนี่ย ต้องมีพาเลทไม้ยกสูงจากพื้นอย่างน้อยก็ 60 เซนติเมตรนะคะ เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าควรมีที่กำจัดสัตว์พาหนะในห้องอาหาร เพราะว่ามันอาจจะมีนกหนูแมลงมาขโมยกินอาหาร เราก็ใช้กรงดักหนูวางไว้หรือ แล้วห้องอาหารก็ต้องมิดชิดนะคะ อย่าให้มีรู ถ้ามีรูก็เอาตาข่ายไปล้อมรอบไว้นะคะ โรงเรือนอุปกรณ์ต่างๆก็ต้องมีการจัดวางอย่างถูกสุขลักษณะ ถูกสุขลักษณะยังไงก็เช่นพวกยาวัคซีนก็ต้องมีตู้เก็บควบคุมอุณหภูมิใช่ไหมคะ ใบสั่งยาการใช้ยาต่างๆก็ต้องมาจาก สัตวแพทย์ที่ปรึกษาของฟาร์ม ทำไมก็ถึงใช้คำว่าสัตวแพทย์ที่ปรึกษา เพราะณเวลานี้นะคะจะยังไม่มี สัตวแพทย์ควบคุมฟาร์มเลี้ยงสุนัขนะคะ ซึ่งต่อไปก็ต้องมีนะคะในอนาคต เดี๋ยวก็ต้องมีการไปอบรมของคุณหมอหลายๆท่านอยู่แล้ว เพื่อมา ดูแล ยกระดับมาตรฐานฟาร์มของสุนัขต่อไป การยกระดับเนี่ยข้อดีก็คือ ทำให้ผู้ประกอบการ เขา มีโอกาสที่จะ ขายได้ในราคาสูง ขึ้น หรือทำให้ ผู้ซื้อมั่นใจ ผู้ขายมั่นใจว่าของเขาดีของเขามีคุณภาพ เพราะมีการทำตามหลักเกณฑ์ข้อกำหนดต่างๆที่มีการได้ระดมความคิดเห็นมาแล้วค่อยมากำหนดเป็นข้อกำหนดและได้มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษา เป็นกฎหมาย แล้วก็ ควรจะมีการทำเครื่องหมายประจำตัวสุนัขนะคะ ก็คือการมันก็จะมีทั้งการฝังชิป แล้วก็การใช้ปลอกคอหรือป้ายชื่อนะคะ ก็สามารถ เลือกทำได้ตามที่เรามีศักยภาพมีทุน เพราะว่า เขาให้เราเลือกได้นะคะ ในด้านการผสมพันธุ์เนี่ยก็ต้องมี สัตวแพทย์ตรวจสุขภาพก่อนการผสมนะคะ เพื่อมั่นใจว่าสุนัขอยู่ในภาวะที่เหมาะสม ทั้งขนาดอายุพันธุ์ ระยะที่เหมาะสำหรับการตั้งท้อง และก็ต้องมีการตรวจซักประวัติของสุนัขเพื่อไม่ให้เกิดการผสมเลือดชิด ไม่ให้ได้สุนัขที่มี ความแคระแกร็นไม่โต ดุร้ายอะไรประมาณนี้ค่ะ การบำบัดโรคสัตว์นะคะ ต้องอยู่ภายใต้มาตรการกำกับดูแลของสัตวแพทย์ โดยมีการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติวิชาชีพการสัตวแพทย์พุทธศักราช 2545 นะคะ และฉบับแก้ไขเพิ่มเติมตามข้อกำหนดในมาตรฐานสินค้าเกษตร มกส 9032 เรื่องข้อปฏิบัติการควบคุมการใช้ยานั่นเองนะคะ ซึ่งหลังจากเพาะเลี้ยงเสร็จแล้วก็ต้องมีการจำหน่ายใช่ไหมคะ เพราะว่า ก่อนที่จะ มาสามารถขอมาตรฐานฟาร์มได้ เพราะว่ามันต้องเป็นมาตรฐาน ต้องเป็นเชิงพาณิชย์เพื่อการค้า เพื่อการค้าส่วนใหญ่ก็ต้องมีการขนส่งไปยัง ผู้ซื้อ ผู้บริโภค การขนส่งการเคลื่อนย้ายเนี่ย ก็ต้องใช้พาหนะ และกรงที่แข็งแรงนะคะ ในการขนส่งเหมาะสมตามขนาดและอายุ ของสุนัข มีการจัดการในการขนส่งสุนัข ให้มีความเครียดน้อยที่สุดนะคะ ต้องให้เขาอยู่สบายที่สุด และก็ต้องทำความสะอาดและฆ่าเชื้อพาหนะ ทุกครั้งนะคะ ทุกๆครั้งในการขนส่งสุนัขเนี่ย แล้ว การ ทำให้สุนัขเขาเกิดความเครียดน้อยที่สุดก็คือปฏิบัติตามหลักสวัสดิภาพสุนัขนั่นเองนะคะ แล้วหลักสวัสดิภาพสุนัขก็มีสำคัญสำคัญอยู่ 5 อย่างก็คือ 1. อิสระจากความหิวและความกระหาย 2. อิสระจากความรู้สึกไม่สบาย 3. อิสระจากความเจ็บปวดบาดเจ็บและเป็นโรค 4. อิสระในการแสดงพฤติกรรมตามธรรมชาติ 5. อิสระจากความกลัวและความทุกข์ทรมานนั่นเองนะคะ สรุปก็คือให้เขาแฮปปี้ และก็อย่าลืมก่อนจะมายื่นขอรับรองมาตรฐานฟาร์มสุนัขให้ทำความสะอาด สถานที่โดยรอบ โดยการทำ5 ส 5 ส ก็คือสะสาง สะอาด สะดวก สุขลักษณะ สร้างนิสัยนั่นเองนะคะ <laughs> ก่อนที่จะมาขอ เพื่อให้ทุกอย่างมันดูเป็นระเบียบเรียบร้อย ที่สำคัญอย่าลืมบันทึกข้อมูลการปฏิบัติงานในขั้นตอน สำคัญสำคัญโดยเฉพาะ ที่มีผลเกี่ยวกับสุขภาพของสุนัขเอง และการควบคุมโรคในฟาร์มนะคะ แล้วก็ต้องเก็บข้อมูลนี้ที่เราจดเนี่ย เป็นคัมภีร์ไว้อย่างน้อย 3 ปี 3 ปีนะคะ ณ ปัจจุบันสามารถยื่นคำขอได้แล้วนะคะ ใบคำขอก็จะมีหน้าตาเป็น แบบนี้ <laughs> ก็พิมพ์ search หาได้นะคะ หลักใน Google เลยค่ะ หลักเกณฑ์การตรวจประเมินการปฏิบัติทางการเพาะเลี้ยงสัตว์ที่ดีสำหรับคอกสุนัข นี่ก็คือหลักเกณฑ์นะคะ หัวข้อก็จะมีลักษณะของคอกสุนัข การจัดการคอกสุนัข บุคลากร การจัดการการเลี้ยง การเพาะพันธุ์ แล้วก็สุขภาพสุนัข การขนส่งและเคลื่อนย้ายสุนัข สวัสดิภาพสัตว์สิ่งแวดล้อมรวมทั้งการบันทึกข้อมูลนั่นเองนะคะ และนอกจากนั้น ก็อย่าลืมเขียนคำขอสำคัญสุดนะคะ หลังจากทำทุกอย่างครบวงจรแล้วเตรียมข้อมูลเตรียมทุกอย่างให้มันครบถ้วนเพื่อสำหรับการยกระดับคอกสุนัขของเราให้ได้มาตรฐาน เราก็มายื่นคำขอได้เลย โดยแบบคำขอก็ search ได้ใน Google นะคะ หน้าตานี่เป็นตัวอย่างได้นะคะ แบบนี้หน้าตาแบบนี้ก็ search คำว่าแบบฟอร์มการขอรับรองการปฏิบัติทางการเพาะเลี้ยงสัตว์ที่ดี กรณีสัตว์เลี้ยงเพื่อการเพาะพันธุ์นั่นเองนะคะ มันก็จะมีรหัสให้ดูนะคะ คือ FM GAP FAM 06 ซึ่งมีผลบังคับใช้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 8 พฤษภาคม 2563 นั่นเองนะคะ ก็กรอกข้อมูลผู้ประกอบการ ผ่านการฝึกอบรมการปฏิบัติทางการเพาะเลี้ยงสัตว์ที่ดี สำหรับคอกอะไรบ้าง อันนี้คือจุดๆไว้นะคะ เพราะว่า ต่อไปก็คือ ก็จะมีประกาศออกมาอีก มีทั้งคอก สุนัข คอกแมว รวมทั้งปางช้าง แต่ตอนนี้ ก็ รอ อีกไม่นานเขาก็จะออกมาค่ะ ถ้าใครที่มีความสนใจอยากยกระดับให้เป็นมาตรฐาน การปฏิบัติที่ดีนะคะ ก็กรอกข้อมูล ต่างๆตรงนี้ แล้วก็ข้อมูลสถานประกอบการ ว่าตั้งอยู่ที่ไหน กรงคอกมีขนาดเท่าไหร่ ระบบการฆ่าเชื้อโรคมีไหมทางเข้าใช้อะไร สเปรย์อ่างจุ่มเท้า สำหรับใช้จุ่มรองเท้าบูทในน้ำยาฆ่าเชื้อ หรือว่าที่อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า เครื่องพ่น ยานพาหนะที่ผ่านเข้าออกมีไหม หรือว่าเป็นแบบขับรถผ่านเหยียบน้ำยาฆ่าเชื้อ มีแบบไหนก็ให้ติ๊กติ๊กติ๊กมานะคะ เอกสารหลักฐานประกอบก็ใบอนุญาตหรือยินยอมจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แผนผังที่ตั้ง สถานประกอบการ แผนผังแสดงสิ่ง ก่อสร้างในโรงเรือนอะไรเงี้ย หน้าที่ความรับผิดชอบของบุคลากรถ้ามีนะคะ ก็พวกรูปถ่าย พวกประตูรั้ว ระบบการฆ่าเชื้อบุคคลยานพาหนะ วัสดุอุปกรณ์ สภาพทั่วไปของอาคารนั่นเอง พื้นที่เลี้ยง พื้นที่อาบน้ำตัดขนเขา อุปกรณ์ ที่ใช้ในการเลี้ยงสุนัข อาหารสัตว์ สารเคมี ยา วัคซีน ภาพสถานที่ทำลายซาก ขยะมูลฝอย บริเวณกักสัตว์เข้าใหม่ บริเวณกักสัตว์ป่วย แยกไว้ตรงไหน เครื่องสำรองไฟฟ้า ระบบบำบัดน้ำเสีย คือทุกอย่างที่กล่าวมาต้องมีจุดบ่งชี้นะคะ ต้องมีป้ายเขียนว่าตรงนี้คือ ที่อาบน้ำ ตรงนี้คือ ห้องอาหาร ตรงนี้คือ บลาบลาบลา <laughs> ก็คือจุดบ่งชี้นั่นเองค่ะว่าเรา ตรงนี้คืออะไร ตอนนี้ยังไม่มีใคร ต่ออายุอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าต่ออายุก็คือให้แนบใบรับรองฉบับเดิมมาด้วยนะคะ แล้วก็วิธียื่นก็คือสามารถยื่นได้ที่ปศุสัตว์อำเภอ ที่ คอกสุนัขเราตั้งอยู่นะคะ หรือ มา ยื่นที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัด ที่คอกเราตั้งอยู่ก็ได้ค่ะ สะดวกตรงไหนลองไปขอคำแนะนำจากสำนักงานปศุสัตว์แต่ละพื้นที่ได้เลย สำหรับวันนี้ ก็ลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ